เจอแต่คนรวยๆหน้าตาสวยมากมี แต่คนใจดีๆไม่เห็นมีเลยสักคน เจอ ที่ไร เห็นมีแต่ เสียแท้ ที่ไทยเราเหลือทน ต้องยอมพลีกายแลกกับความจน ทั้งจิตมองมนก็เพราะคุณ เพราะเพศ ขอบคุณค่ะ
ครับก็สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับเราก็มารีวิวเครื่องเสียงนะครับเซตนี้เป็นสองคูณสองนะฮะสองคูณสองนะฮะเบสสิบแปดนิ้วนะฮะ เทอร์โบนะครับเบสสิบแปดนิ้วแล้วก็เสียงกลางแหลมสิบห้านิ้วนะครับชุดนี้ก็ งบ ห้าหมื่น บาทนะครับชุดนี้ ห้าหมื่น บาทแล้วจะมาอธิบายรายละเอียดว่า ห้าหมื่น บาทนะครับเราได้อะไรไปบ้างนะครับชุดนี้สองคูณสอง ห้าหมื่น บาทนะครับหรือใครจะจัดสี่คูณสี่ก็ได้นะครับก็อาจจะ เพิ่ม power เพิ่มอะไรกันไปก็เดี๋ยวค่อยต้องมาคุยราคากันแต่ละชุดไม่เท่ากันนะฮะชุดนี้ ห้าหมื่น บาทเดี๋ยวไปชุดนี้ไปราชบุรี นะฮะชุดนี้ไปราชบุรีชุดนี้ไม่มีไมค์นะฮะชุดนี้ไม่มีไมค์พี่เขาไม่เอาไมค์นะฮะพี่เขาเป็นอ่าเพื่อนบ้านเรานะฮะเขาจะเอาไปฟังอย่างเดียวนะครับเขาไม่เอาไมค์แต่ว่าเดี๋ยวเราแถมไมค์สายให้เขานะฮะ ไม่ต้องขอของแถมครับเราจัดให้ครับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับก็จะประกอบไปด้วยตู้เบสเทอร์โบนะโค้งนะฮะดอก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์โครงหล่อนะฮะ ไม้อัดแท้นะครับขอบเหล็กนะฮะตะแกรงปั๊มนะฮะนี่นะตะแกรงปั๊มหนาๆนะฮะแล้วก็ขอบเหล็กหูยกนะฮะหูยกสองข้างนะครับขอบเหล็กนะฮะสิบแปดนิ้วเทอร์โบนะฮะเดี๋ยวพาไปดูดอกนะฮะแล้วก็กลางแหลมสิบห้านิ้วนะครับ Storm นะฮะตู้จะเป็นตู้ Storm นะครับดอก Storm นะ ดอก Storm ทั้งหมด network Storm แหลม Storm นะครับทั้งหมดนะ Storm ก็คือ อ่า Storm Sound System ก็คือ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนั่นเองนะครับก็แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ของร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับถ้าใครรู้ก็ ใครเป็น เอฟ ซี อยู่แล้วก็น่าจะรู้นะครับแต่ชุดนี้พี่เขาของบเบาๆนิดนึงเราก็จัดให้เบาๆนะฮะก็จัดจัดเนี่ยครับ กลางห้าร้อยวัตต์นะฮะแหลมสี่สี่ศูนย์นะฮะแล้วก็ network Storm สองทางครับตู้ พี เอส นะฮะกับตู้ชุดนี้ สองหมื่นสองพัน นะฮะถ้าใครอยากจะตู้นะฮะ บางคนบอกโอ้โหทำไมห้าหมื่นห้าหมื่นมันสูงกันนะฮะก็ตู้สองหมื่นสอง mix สี่พันห้าปลั๊กไฟนะครับมันไล่ไล่ไล่ไปแล้วมันห้าหมื่นกว่านะครับแต่เราจบได้ห้าหมื่นนะก็แถมสายนะฮะ สายสายนี่ฮะสายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอีกสี่เส้นนะฮะสายให้ สองจุดห้า ไปเลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับ mix นะครับ เอ็ม จี พี หก เอ็กซ์ หนึ่งตัวนะครับบลูทูธ ยู เอส บี เอฟเฟกต์แท้นะฮะหนึ่งตัวแล้วก็ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟ เอ็น ที เอส แปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งตัวนะครับ cross สองทาง Sound Base อี คิว หนึ่งชั้น Sound Base นะครับเพราะว่าพี่เขาต้องการแค่นี้นะครับใครต้องการเยอะกว่านี้เราจัดให้ได้หมดนะฮะแต่พี่คนนี้ก็โทรมาว่า อ่าเขาดูในงบ ห้าหมื่นสามพัน มาแต่เขาอยากได้แค่ ห้าหมื่น นะครับเราก็ต้องจัดของให้ลง ห้าหมื่น แล้วก็ Power Thunder นะครับ ที ดี หนึ่งพันสองร้อย นะครับแล้วก็ ที เอฟ หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะนี่ครับ Power หน้าแดงๆนะครับโหไฟมันย้อนนะครับก็สวยนะครับชุดนี้ แล้วราคาก็ไม่แรงนะครับจบที่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวจะไปส่งกันที่ราชบุรีตอนนี้ก็มืดแล้วนะฮะ ลูกน้องก็เก็บของกันโอ้โหดูนี่ครับนี่ครับดอก sub สิบแปดนิ้ว หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ที่อยู่ในตู้นะฮะ นี่ครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะฮะ Storm Sound System เหมือนกันนะครับนี่ครับโครงหล่อไว้สี่นิ้วนะครับที่อยู่ในตู้นะครับอันนี้สำหรับตู้เบสนะฮะนี่ครับดูสินค้าเรา ดูดอกลำโพงเรานะครับดอกละ สองพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้เก็บปลายทางได้นะครับดอกละ สองพันเก้าร้อย ถ้าใครโอนลดให้สองร้อยนะครับก็น่าจะรีวิวไปแล้วแต่ยังไม่ได้ลงนะฮะยังไงก็แล้วก็มีแม่เหล็กใหญ่แม่เหล็กใหญ่นี่ สามพันห้าร้อย นะครับก็ไว้สี่นิ้วเหมือนกันแต่แม่เหล็กใหญ่นะครับดูดูขนาดแม่เหล็กนะฮะ แม่เหล็กสองร้อยห้าสิบส่วนอันนี้สองร้อยยี่สิบนะครับก็ดอกนี่ สองพันเก้าร้อย รวมส่งเก็บปลายทางนะฮะ แล้วก็นู่นครับตู้กระแทกข้างมาแล้วนะฮะ <laughs> ตู้กระแทกข้างสิบแปดนิ้วนะครับงานบริษัทนะครับติดตู้ Storm นะครับติดเพจ Storm ติดนั่น Storm นะครับจะเอาตะแกรงหรือไม่ตะแกรงก็คุยกันนะฮะ ก็ใส่ดอกอะไรก็เรามาคุยกันนะครับประมาณนั้น ก็ประมาณ <laughs> นอกเรื่องมาชุดนี้ดีกว่าครับสำหรับชุดนี้ก็จบที่ ห้าหมื่น บาทนะครับก็จะเป็นคลิปเร็วๆนะฮะนี่ครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับศูนย์ แปด สองนะครับห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ครับร้านอยู่ตรงข้ามอ่าไม่ได้ตรงข้ามร้านอยู่ปากทางก่อนเข้าวัดวังตะกูนี่ลูกน้องก็เก็บตู้นะครับตู้มาส่งเยอะแยะเลยนะฮะนี่ฮะ ตู้เทอร์โบเรายังมีเยอะแยะนะฮะฮอนเฮินนะครับเครื่องเสียงอุปกรณ์นะฮะ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ ก็สำหรับชุดนี้ ห้าหมื่น นะครับไปไวๆขอประทานภัยด้วยครับเพราะว่าจะต้องเก็บไปส่งแล้วกี่โมงเอ่ยหกโมงแล้วนะครับก็ชุดนี้ ห้าหมื่น บาทฝากด้วยแล้วกันนี่ครับ พิมพ์ไปเลยนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับไม่ว่าจะช่องทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่าร้านจุ๊บอินเตอร์หรือว่าไม่จะช่องทาง Facebook นะครับพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์ติดต่อมาได้เลยเขาไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด สองนะครับห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ หรือจะ add ไลน์เบอร์นี้ก็ขึ้นนะครับหรือโทรมาสอบถามนะครับต้องการเช็ดแบบไหนชุดแบบไหนนะครับยังไงเราก็จัดให้ได้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับชุดนี้พี่ก็ไม่เอาไมค์ลอยนะฮะ หรือใครสนใจจะเปลี่ยนจาก อี คิว เป็นไมค์ลอยนะฮะก็ได้ในงบเดิมหรือใครจะเพิ่มไมค์ลอยก็ได้นะครับเพิ่มไมค์ลอยผมขออีก สามพัน เพราะว่า rack มันต้องใหญ่ขึ้นนะฮะ เพราะไมค์ลอยมันก็ สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพันแปดร้อย แล้วก็ rack มันต้องใส่ใหญ่ขึ้นมันก็แพงขึ้นนะครับถ้าใครเอาไมค์ลอยชุดนี้จบให้ ห้าหมื่นสามพัน นะฮะยังไงก็ชุดแบบนี้จัดบ่อยมากนะครับใครสนใจก็โทรเข้ามาให้ฟังเพลงกันนะครับแล้วอาจจะลาไปเพลงเร็วๆนะครับคลิปนี้
รักจริงคือแน่ แน่นอนเสียงแอรักของแม่ ใจ อาขอเสียงวัยสนุกหน่อยดิ ขอเสียงสาวอีสานละเริงหน่อยจ้า ออกมาลูกอ่ะ อ่ะเรียนเชิญครับ อ่ะไม่ต้องอายนะออกมาลำวงกับพวกเรานะครับ มองกันทีละหลอกลวงคืนใจไม่ห่วงพอเรื่องผู้หญิง ความรักตัดไปคิด อะไรกับฉัน โหลดกันไปคนช้ำใจคนเศร้า ลืมพอลืมเรื่องเก่าให้รักเราแน่ โอ้ผู้หญิงที่ รักจริงคือแม่แน่นอนยังแน่รัก คืนใจ
ก็ลืมบอกไป rack compact นะฮะ rack compact นี่นะฮะของเราจัดไปจบๆสวยๆนะครับเสียงดีทุกชุดนะฮะไม่ต้องห่วงครับนี่ครับ rack compact สามฝาอ่าสองฝานะฮะฝามันอยู่ไหน ฝามันอยู่นู่นนะครับฝามีฝาครอบหน้าครอบหลังนะฮะสายสัญญาณเราก็ต่อไปให้หมดแล้วนะครับสายลำโพงสายอะไรเราจะ mark ไว้ให้หมดนะฮะถ้าไม่เข้าใจนะครับก็ประมาณนี้นี่ครับพี่เขาไม่เอาไมค์เขาโทรมาเขาไม่ต้องการไมค์เราแถมไปอยู่แล้วครับร้านนี้รับประกันเราแถมไมค์สาย เอ็น ที เอส ไปอีกหนึ่งตัวมูลค่าห้าร้อยบาทนะครับก็เดี๋ยวไปจัดส่งถึงที่ก็ไม่ได้คิดค่าขนส่งนะครับก็ประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับก็คือละแวกนี้เราไปส่งแน่นอนนะครับราชบุรีนะฮะ เพชรบุรีไปด้วยไหมแล้วแต่แล้วก็สุพรรณบุรีนะครับสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับกรุงเทพนะฮะ สุพรรณนะฮะ เอาใกล้ๆชัยนาทสิงห์บุรีอาจจะไปเองหมดเลยนะครับภาคกลางนะครับยังไงก็ ต้องการงบไหนนะฮะต้องการมีงบเท่าไหร่นะฮะก็ขอบคุณด้วยทุกท่านที่กดติดตามกันมานะครับก็ ใครต้องการงบไหนคุยกันนะครับแต่เนี่ยสิบแปดเนี่ยครับเล่นแล้วจบนะฮะอาจจะราคาสูงนิดนึงแต่ผมว่าจบนะฮะเล่นสิบแปดไม่อายใครนะครับดังข้ามบ้านข้ามทุ่งเลยนะครับคู่เดียวนะฮะหรือใครต้องการสี่คูณสี่นะฮะสี่คูณสี่เราก็จัดได้ตั้งแต่ราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะฮะ สี่คูณสี่นะฮะเบสสิบแปด สี่กลางสิบแปด สี่นะครับเราจัดเริ่มต้นได้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับถ้า หนึ่งแสน บาทจะได้ตู้ rack สามฝา mix อยู่ข้างบนแบบนี้ไปเลยนะฮะก็สินค้าเรารับประกันให้อีกหนึ่งปีนะฮะก็ใครสนใจชุดแบบไหนก็ติดต่อร้านจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะครับรายละเอียดเราก็ดูตามนี้นะฮะ ที พันแปดนะครับขับเบสครับ ที พันสองนะครับขับกลางแหลมนะครับ อี คิว นะครับ sound base cross sound base ปลั๊กไฟ เอ็น ที เอส นะฮะแล้วก็ mix sound base นะครับใครต้องการ mix ใหญ่กว่านี้ อี คิว ใหญ่กว่านี้ power แรงกว่านี้ตู้เยอะกว่านี้ก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวให้ลองเพลง sound แล้วกันเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ลองไมค์นะครับสำหรับเอฟเฟกต์ตัวนี้ก็ดีอยู่แล้วอาจจะไม่ได้ลองไมค์เพราะพี่เขาไม่ได้เอาไมค์เราก็เลยไม่ได้ลองไมค์แต่ไมค์เนี่ยเดี๋ยวเรา เราเอาไปแถมให้เขา เดี๋ยวลองฟังเพลงซาวสักเพลงนี้ว่าเสียงเพลงซาวจะเป็นแบบไหน มาแล้วอาจจะเบาๆแล้วกันนะฮะ เนี่ยตู้ขอบเหล็กสีระเบิดนะครับงานเนียนๆแข็งๆแบบนี้นะฮะนี่ครับสวยๆจบๆนะครับ เล่นแบบต้องจบนะครับนี่ครับตะแกรงฟิลเตอร์เรียบร้อยนะฮะหูยกสีระเบิดนะฮะดูครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยละกันกับชุดนี้ ห้าหมื่น บาทนะครับ อ๋อก็ต้องขอประทานอภัยบางท่านด้วยนะครับบางท่านที่ไม่เคยเล่นเครื่องเสียงแบบนี้ครับบางทีมาคอมเมนต์ผมบอกว่าโอ้ราคาแพงเกินอะไรประมาณนี้นะครับถ้าพี่ไม่เคยเล่นนะครับพี่ไม่รู้หรอกครับว่าเครื่องเสียงมันก็มีมูลค่าของมันเฉพาะตู้เนี่ย ก็ สองหมื่น กว่าบาทแล้วชุดนี้นะครับ power อีกคู่หนึ่งเนี่ย power ก็หมื่นกว่านะครับรวมกันเฉพาะตู้กับ power เนี่ยก็ สี่หมื่น แล้วนะพี่ อี คิว คอร์สปลั๊กไฟไมลอยมิกโอ้โหก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับก็ลองตัดสินใจลองศึกษาดูนะครับอย่างพี่ชอบรถถ้าพี่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแสนกว่าเนี่ยผมบอกพี่แพงอ่ะพี่ก็มาเคืองผมไหมพี่ก็อาจจะเคืองเพราะว่าผมไม่รู้เรื่องรถอย่างเงี้ยครับมันก็ประมาณนั้นเราก็ คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพแล้วกันนะครับเห็นอกเห็นใจกันนะครับก็บางคนคอมเมนต์จะเอามันนะครับผมบล็อกหมดนะครับบอกไว้ก่อนนะฮะยังไงก็ขอประทานอภัยสำหรับพี่ๆด้วยที่อาจจะรุนแรงนิดนึงเพราะว่าเขามาโบมาโพสต์บอกว่าเครื่องเสียงแพงอย่างเงี้ยผมก็ผมก็บอกไม่ถูกครับว่าแล้วจะให้ผมขายเท่าไหร่อ่ะชุดหนึ่งเนี่ยผมได้กำไรหลักพันนะฮะ เผลอๆเนี่ยผมขายแยกชิ้นนะกำไรผมเยอะกว่ามาจัดชุดอีกนะครับแต่ว่าเราก็ทำให้เป็นชุดๆให้ลูกค้าไปนะครับอ๋อโอเคครับโอเคพูดแค่นี้รำคาญกันแล้วขอบคุณครับเดี๋ยวก็มาฟังเสียงกันครับ
ดีเจนุอินเตอร์ Battle Mix ดีเจเซนโก
ก็ฝากไว้เลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อาจจะลาเพียงเท่านี้ครับตู้เสียงกลางก็เป็นทรง พี เอส นะฮะตั้งได้นอนได้นะครับทำมอนิเตอร์ได้นะครับข้างล่างอ่าข้างล่างมีรูเสียบรูเสียบขาตั้งนะครับยังไงก็วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะกับคลิปเร็วๆเดี๋ยวจะขึ้นของกันแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปจัดส่งไม่รู้วันนี้จะได้กลับกันกี่ทุ่มกี่ยามนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามกันมานะครับเรามีสินค้าอะไรเราก็จะมาอัปเดตให้ลงนะครับมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดนะครับผมจุ๊บอินเตอร์นครปฐมก็กราบขอประทานอภัยพี่ๆทุกท่านแล้วกันนะครับก็ท่านใดที่ มีเครื่องเสียงอยู่แล้วก็ขอรับชมกันแบบสนุกสนานกันไปแล้วกันนะครับส่วนท่านใดไม่มีเครื่องเสียงอยากได้เครื่องเสียงยังไงก็โทรเข้ามาปรึกษากันวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ครับพี่ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับจะมี การไปจัดส่งนะฮะสถานที่จริงนะฮะที่ตลาดสีมุมเมืองนะครับก็เป็น พี่น้องเพื่อนบ้านเรานะครับได้จัดส่งนะครับได้จัดสั่งมานะฮะก็ ร้านเรายังมีของพร้อมจำหน่ายพร้อมจัดส่งนะครับยังไงก็เดี๋ยวดูคลิปตอนไปจัดส่งนะครับเดี๋ยวผมจะตัดต่อลงมาท้ายคลิปนะครับติดตามชมได้เลยครับ ครับก็ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็จะส่งให้นะครับก็ อันนี้ก็เป็นอ่าเขาเรียกอะไรครับ เพื่อนบ้านเรานะครับเพื่อนบ้านเราทำงานอยู่ในอ่าสี่เมืองครับสี่มุมเมืองนะครับตลาดผักผลไม้สี่มุมเมืองราชบุรีนะฮะ ก็จัดเรียบร้อยนะครับชุดนี้ห้าหมื่นบาทนะครับก็ตามรายละเอียดที่คลิปไปครับเราก็มาจัดส่งนี้ก็มืดเลย นะมืดเลยแต่ก็เราก็ มาจัดส่งนะครับก็เป็นพี่น้องเรานะครับทาแป้งแบบนี้รู้เลยนะครับก็ รีวิวให้ดูครับว่าเราจัดส่งถึงที่แล้วก็ถูกใจกันมากมายนะครับดังแน่นอนโดนด่าแน่นอนนะ ไปหมดแล้ว สาวๆเข้าบ้านแล้วนะครับก็นี่ครับ ชุดนี้ จบงานนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะฮะก็ อ้าวเบอร์โทรไปนี่ ติดมาด้วยศูนย์ แปด สองนะครับห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับพี่เขาก็ ดูผมทาง YouTube มานะครับแล้วก็ติดต่อโทรมาให้เรามาส่งนะครับเราอยู่ใกล้เราก็มาจัดส่งนะครับก็ อาจจะข้ามถิ่นนิดนึงก็ขอประทานอภัยนะครับอันนี้ครับ อันนี้เจ้าของ นี่ครับอันนี้ อันนี้เจ้าของนะครับผมกำลังเล่นอยู่ก็ประมาณนี้ ก็มาทำงานกันก็ชอบเครื่องเสียงกันนะครับ
Re of song u adi
นี่
sosa
มาแล้วครับเพลงต่างประเทศ
Chan mokna kau chan sa Cuma job ah nai tua u kla Chi a pi im su su riang bek lai ang tai so u cho chi tong min pon ho ang Om sia klen lo ri chan do to.
một lần lòng đó có nơi mới bị bà là bầu xiên kiến chân lệch đam cái pre ao luôn là niềm chân bị mua ọt nu chân lên bị bay bon bị mùa chân u hoa เราเวนุกเอกเลือฉันลองก็ต้องมันระเลงเรื่องก็ไม่นอแต่เปลวปุยที่บางมันฉันอ้วนเลยปีมันโพสนาปีชอบไปหนึ่งมาไว้อ้วนนายปอนตัว
นี่นะใครอยากรู้ชื่อเพลงนะฮะดูชื่อเพลงฮะ
ต้องวนวนมาละมองที่รู้มัวที่แววนที่ไปหมด ฉันบ่อาจเลย
อ่าเราอยากให้เบาเราก็เบาตรงนั้นได้เบาเบส แต่ตรงเนี้ยแนะนำให้ให้ตั้งไว้ตายตัวดีกว่าแล้วเราก็มาเพิ่มเอาเนี่ย
เอาเดี๋ยวพี่ตั้งให้
เนี่ยอย่างอย่างเราเปิดบลูทูธเราก็เพิ่มตัวนี้เอาเนี่ยเบสนะ
อันนี้ธรรมดาพอ
อ่าอันนี้ให้มันอยู่นิ่งไว้
เดี๋ยวพี่ตั้งให้นี่ก่อน
แต่ได้เบาวะเหรอ
ไม่ตั้งให้มันเดิม
อ๋อให้มันเดี๋ยวก็ประมาณเนี้ยแล้วเรามาเร่งกันตรงนี้อยากได้เบสเพิ่มก็เร่งตัวนี้ อยากได้กลางเพิ่มก็เร่งตัวนี้ อยากได้แหลมก็นี่
เศร้า
อ่า
เนี่ยอันนี้ปกติใช่ไหม
ได้ แล้วจะเบาเบาก็เราก็เบา ก็เบา ประมาณนี้ ก็สินค้ามีประกัน ถ้ามันพังหรือมันอะไรก็โทรมา มันมีประกัน โอเค สายก็ยาวสายขั้วต่อก็เหมือนเหมือนเหมือนหลังลำโพงเลยเหมือนกัน
เหมือนกัน
ก็เนี่ย
một lần lo đó có nơi mới bà
มันจะมีใหญ่มีเล็กนะไหม อ่ะใหญ่อยู่ข้างบนเนี่ย
là bao xin kinh trang lệch đam cất pre ao luôn là nín chẳng bị mua ọt nô chẳng lên bị bay bon bị một chán ô của
โอเค ก็ดูแลแล้วก็จะส่งให้เรียบร้อยแล้วผมก็จะเดินทางกลับแล้ว
ต้องมันรักเลย
วันนี้ มืดแล้วนะครับยังไงก็ เดี๋ยวก็รับตังค์กลับบ้านกันก็แหลกสามฝา
ฉันวนไป
เนี่ยแหลกสามฝาสวยๆนะฮะแล้วก็ นี่ฮะ สามฝา ก็เดี๋ยวรอเจ้าของ สองคูณสองนะเบสสิบแปดนิ้วกลางสิบห้านิ้ว นะครับก็ตามนั้นนะครับ จะส่งงานเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวถามเจ้าของก่อน ต้องรีวิวถามเจ้าของ แข็งแน่นอน ดีแน่นอนขอบเหล็กเรียบร้อย
มันโดนน้ำได้ป่ะ
ได้โดนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเดี๋ยวถ่ายหน่อย ถูกใจไหมพี่ ถูกใจโอเคเสือเพนเสือเพน <laughs> โอเคนะครับตามนี้นะครับก็รีวิวจะส่งให้เรียบร้อยยังไงก็ ฝากกดติดตามกันด้วยละกันวันนี้ก็จะลาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเดินทางกลับนครปฐมแล้วนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ